สวัสดีครับ Foodwork สัปดาห์นี้นะครับผมพาน้องมายแขกรับเชิญสาวสวยมาเที่ยวที่จังหวัดนครปฐมครับผมเมนูวันนี้นะครับการันตีความเด็ดได้เลยครับเพราะว่าที่อำเภอกำแพงแสนแห่งนี้นะครับเขามี2วัตถุดิบชั้นเยี่ยมด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผักสดๆที่ปลอดสารเคมีครับผมยังรวมไปถึงสุดยอดเนื้อวัวชั้นดีอีกด้วยครับ เนื้อวัวที่ผมกำลังพูดถึงนี้นะครับก็คือโคเนื้อพันธุ์กำแพงแสนนั่นเองครับผมหลายต่อหลายคนนะครับเขาต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเนื้อพันธุ์นี้นะครับมีความนุ่มละมุนลิ้นมากๆเลยครับกินแล้วแทบจะละลายในปากแถมไขมันเนี่ยยังน้อยอีกต่างหากซึ่งโคเนื้อสายพันธุ์นี้นะครับเป็นสายพันธุ์แรกของประเทศไทยที่คนไทยพัฒนาและปรับปรุงขึ้นมาเองครับผมที่สำคัญนะครับอร่อยและได้มาตรฐานเทียบเท่ากับเนื้อที่นำเข้าจากต่างประเทศเลยทีเดียวครับ
และนี่เลยหนึ่งวัตถุดิบของเราในวันนี้ที่ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดวัตถุดิบเลยครับนั่นก็คือเนื้อวัวพันธุ์กำแพงแสนปกติชอบทานสเต็กส่วนไหนน้องไม้
อืม ทานทีโบนนี่เลย
นี่อ่ะครับผม
น่าทานมากอ่ะ
ใช่
มันนุ่มมันหอม
มันเป็นกลิ่นเหมือนกับน้ำมันจากเนื้อวัวที่มันโดนไฟร้อนๆนะครับมันเป็นกลิ่นหอมๆแบบนั้นเลย
อร่อยอ่ะอร่อย
อร่อยอร่อย
เนื้อทีโบนนะครับคือเนื้อที่อยู่ตรงกลางระหว่างสันนอกกับสันในครับเวลาที่เขาแล่ออกมานะครับบริเวณนี้เราจะเห็นกระดูกรูปตัวทีนะครับอยู่ตรงกลางนี่แหละครับเขาเลยเรียกสั้นๆว่าทีโบนครับ
อันนี้เป็นริบอายครับริบอายก็จะเป็นเนื้อที่ติดมันหรือว่ามีมันแทรกตามเนื้อ
อืม
เป็นไงริบอาย
มันต่างกันเลยค่ะอันนี้ดูมีมันแทรกอยู่มันจะแบบมีความพอกัดเข้าไปเหมือนมี
มันเป็นน้ำอ่ะ
มันนิดนึงมันเป็นน้ำ
พอกัดเข้าไปปุ๊บมันมีแบบน้ำมีความมันแบบฉ่ำอยู่ในปากเลย
ใช่
ริบอายนะครับเป็นเนื้อส่วนที่อยู่บริเวณต้นคอของวัวเวลาที่เขาแล่เนื้อส่วนนี้นะครับเขาจะเอากระดูกออกทั้งหมดเลยให้เหลือแต่เนื้อล้วนๆครับต้องบอกนะครับว่าเนื้อส่วนนี้ได้รับความนิยมกันอย่างมากครับเพราะว่าเป็นเนื้อที่มีมันแทรกอยู่นิดๆเวลาทานเข้าไปนะครับจะรู้สึกถึงความนุ่มละมุนลิ้นฉ่ำเต็มปากเลยครับ
และอันนี้ครับเขาเรียกว่า
ฮะ
tenderloin หรือว่าเนื้อสันในครับ
สันใน
แล้วพอมาห่อเบคอนย่างแบบนี้เขาจะเรียกสเต็กแบบนี้ว่า filet mignon จริงๆที่พี่สั่ง filet mignon ตอนเด็กๆนะครับคือเราไม่รู้หรอกว่าเนื้อส่วนไหนเป็นส่วนไหนเวลาเด็กๆเราไปทานแต่ว่าเห็นว่าอันนี้มันมีเบคอนเลยอยากกินก็เลยสั่งแล้วก็เลยชอบมาตลอดอันนี้คือเป็นเนื้อส่วนที่แพงที่สุดนะเวลาเราไปซื้อใน
อืม อ๋อ
tenderloin จะราคาสูงนะ
โอเคงั้นหนูเปลี่ยนเป็นชอบอันนี้แทนดีกว่า
<laughs>
<laughs> นุ่มสุดเลยแล้วมันหนาสุดด้วยค่ะ
นี่คือเนื้อที่แบบไม่มีมันแทรกเลยนะครับแต่ว่ามันนุ่มมาก
อืม
ปกติเราจะรู้สึกว่าถ้าเนื้อแบบเนื้อแดงไม่มีมัน้
ไม่มีมันมันจะแห งๆแต่ว่าตอนนี้มันรู้สึกว่ามันกัดแล้วมันมีความนุ่มอืม
ใช่ แล้วมันมีความฉ่ำของเนื้ออยู่เพราะว่าที่มันมีเบคอนห่อครับเหมือนกับว่ามันได้น้ำมันจากเบคอนเข้าไปช่วยมันก็เลยแบบห่อทำให้เนื้อมันยังแบบฉ่ำๆหวานๆอยู่สุดยอดเลยครับ
อ๋อ
เทนเดอร์ลอยนะครับหรือว่าเนื้อสันในเป็นเนื้อส่วนที่อยู่บริเวณสันหลังของวัวครับซึ่งเป็นส่วนที่วัวขยับน้อยที่สุดเลยครับจึงทำให้เนื้อนี่มีความละเอียดและก็มีความนุ่มมากครับผมและที่สำคัญนะครับเนื้อส่วนนี้ไม่มีไขมันเลยครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าเมื่อทานเข้าไปแล้วนะครับจะนุ่มแล้วก็ละลายในปากนะครับต้องบอกว่าเป็นส่วนที่นุ่มที่สุดในตัวของวัวเลยครับ
ต้องไปขอดูสูตรจากพ่อครัวเขาว่าแบบเขามีเทคนิคยังไงมันทำได้แบบอร่อยมากระหว่างนี้น้องไมค์อย่าให้เหลือนะ
ได้เลยค่ะ
เสียดายของ
สมัยที่ผมเป็นเด็กๆเนี่ยนะครับผมชอบทานเมนูฟิเลมิยองมากเลยครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมเลยต้องไปขอดูสูตรว่าเขาทำยังไงทำไมถึงได้อร่อยนุ่มละมุนลิ้นขนาดนี้ครับ
นี่คืออะไรนะสันในใช่ไหม
เนี่ย ครับผม
มาหมักซอสนี่สูตรพิเศษของพี่ตุ้งเลยใช่ไหม
ครับผมครับ
มีอะไรบ้างพี่ซอส
มีเกลือพริกไทยครับผมแล้วก็ซอสมะเขือฮะ
ไม่ต้องหมักนานอยู่แล้วนะเพราะเทนเดอร์ลอยมันนุ่มที่สุดอยู่แล้วนะ
ครับผม
ไฟไม่ต้องแรงมากคุณผู้ชมสังเกตดีๆพี่ตุ้งนี่แทบจะไม่กลับเลยเพราะว่าเนื้อเวลากลับบ่อยๆเนี่ยมันจะสูญเสียน้ำข้างในไปใช่ไหมมันจะไม่อร่อยมันต้องกะดีๆแล้วก็กลับ และอันนี้คือทานี่พี่เอาอะไรมาเหยาะๆครับผม
เนยครับ
อ๋อเนยนะครับ
ให้มาหอมครับ
อันนี้ได้แล้วครับพี่ตุ้งพี่ตุ้งดูยังไงว่ามันเป็นแบบมีเดียมแล้ว
กดดูครับอันนี้น่าจะเป็น medium rare อยู่ครับ medium
มีเดียมแรดูที่ความนุ่ม
ถ้ามันเด้งเนี่ยมันจะ medium ไปห่อแล้วก็มาย่างอีกทีนึง
อ๋อพอได้ประมาณมีเดียมแรแล้วรีบไปห่อก่อน
ครับ
อ๋อโอเคไม่ได้ย่างจนสุกนะครับ พอพันด้วยเบคอนเสร็จแล้วนะครับก็จะเอามาทอดในน้ำมันทุ่มๆแบบนี้เลย โอ้โห
ไม่ทอดนานนะครับ
แค่นี้ได้แล้วใช่ไหม
ทอดพอ ครับพอเบคอนร้อนก็ขึ้นเลยครับ
อ๋อถ้าเราเอาที่ย่างเป็นมีเดียมแรแล้วก็ห่อเบคอนแล้วมาทอดเราจะได้เนื้อที่สุกประมาณมีเดียมพอดี
ครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยพี่ตุ้ง โอ้โหนี่ครับฟิเลมิยองฝีมือพี่ตุ้งครับ เยี่ยมน่ากินมากพี่ ไข่ดาวครับนี่ครับอันนี้เป็นทีโบนนะครับ ไม่เอาอ่ะอาจจะไม่ชอบทีโบนลอง ribeye หน่อย ribeye rib ไม่ใช่อันนี้ ribeye ไม่ได้ให้หนูอาย อะไร เอา ribeye ได้ ribeye ได้ลองเป็น tenderloin บ้างสันในล้วนๆ กินแต่ของแพงคุณผู้ชมไม่ชอบทีโบนเหรอลูก ไม่เอาอ่ะ <laughs> ไข่ดาวรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นทีโบน
ยังเดินทางตามหาสุดยอดวัตถุดิบกันต่อนะครับและเป้าหมายต่อไปของเรา2คนก็คือฝ่ายปฏิบัติการวิจัยและเรือนปลูกพืชทดลองคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนเขาจะมีการปลูกหน่อไม้ฝรั่งด้วยวิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อครับผมเพื่อให้ได้สุดยอดหน่อไม้ฝรั่งชั้นดีที่มีมาตรฐานและก็รสชาติอร่อยมากนั่นเองครับผมโดยอาจารย์มนทานะครับนักวิจัยชำนาญการพิเศษจะเป็นคนมาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ครับ
อาจารย์ครับและที่นี่นะครับเป็นศูนย์วิจัยเพื่อเหมือนกับว่าเราเพาะเลี้ยงแล้วก็เพื่อเอาไปให้เกษตรกรไปเพาะปลูกเหมือนกับช่วยเหลือ
ใช่ค่ะ มหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะวิจัยถึงปัญหาอะไรต่างๆ ที่ว่าชาวบ้านเดือดร้อน วิจัยเสร็จแล้วเราก็เอาไปถ่ายทอดต่อให้ชาวบ้านใช้
ตอนนี้ที่อาจารย์กำลังทำอยู่ คือการขูดเอาเนื้อเยื่อเหรอคะ
เรา ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อเยื่อตาเนี่ยส่วนตาของหน่อไม้ฝรั่งนะคะ
ใช่ครับ
ไปฟอกฆ่าเชื้อ
ก็คือเป็นขั้นตอนของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อหน่อไม้ฝรั่ง
ใช่
ก่อนที่
ค่ะ
ใช่
จะนำไปปลูก
ในขวดนี้เราก็จะหยดน้ำยาคอลอกลงไปนะคะ
น้ำยาฆ่าเชื้อในขวดนี้จะเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ
ฆ่าเชื้อใช่ใช่แล้วเราก็เขย่า
อืม หนูอยากเขย่าอะค่ะอาจารย์
น้องไม้ลองเขย่า
ครับ
แบบเช็คเช็คอะคะ
ดูนะคะ ใช่
เขย่าเพื่ออะไรอะคะ
ตัวน้ำยาเนี่ยมันไปฆ่าเชื้อโรคที่ผิวของหน่อไม้ฝรั่ง
คือต้องฆ่าเชื้อโรคให้หมดก่อนถึงจะนำไปเพาะได้
ก่อนใช่ใช่
ไปล้างเรียบร้อยแล้วล้างน้ำยาฆ่าเชื้อเสร็จแล้วไปทำอะไรต่อครับ
พอหลังจากนั้นเราก็ต้องเอาไปฟอกฆ่าเชื้อต่อในตู้ปลอดเชื้อนะคะ
อาจารย์นี่เป็นขั้นตอน
ขั้นตอนไหนอะคะ
ทำอะไรเอ่ย
ที่เมื่อกี้เราเขย่าอยู่ข้างนอกใช่ปะคะแล้วเราก็มาลอกตาเลี้ยงอยู่ในวุ้น
ครับผม เอาแต่ตรงตาอย่างเดียวเล็กๆนะ
เอาเฉพาะเนื้อเยื่อใช่
ไปใส่ในวุ้น
โ
ใช่
คือที่เหลือที่ชิ้นใหญ่ๆนั้น
ห
ก็ทิ้งหมดเลยค่ะ
ทิ้งเอาแค่ตาแล้วทำไมอาจารย์ไม่ตัดแต่ตาไปฆ่าเชื้อครับ
พอโดนน้ำยาฟอกฆ่าเชื้อแล้วตามันช้ำ
อ๋
อ๋อ
พอมาเลี้ยงแล้วมันก็จะไม่ค่อย
อ
ก็เลยต้องอย่าเพิ่งเป็นท่อนใหญ่ก่อนแล้วค่อยตัดเฉพาะตามาใช้
รอดต้องทำเป็นท่อนใหญ่ก่อน ใช่
ในส่วนผสมของวุ้นหรือว่าอาหารมีอะไรบ้างครับอาจารย์
มันก็จะมีพวกอาหารที่มันเป็นธาตุหลักไนโตรเจนฟอสฟอรัสคล้ายๆปุ๋ยอย่างเงี้ย
ค่ะ โพแทสเซียม
ครับผม
จะมีฮอร์โมน
ครับ
มีวิตามิน
แล้วพอหลังจากที่เอามาเพาะในวุ้นเสร็จแล้วเอาไปทำอะไรต่อครับ
ทำอะไรต่อคะ
เดี๋ยวเราก็เอาตาตรงนี้ไปเก็บไว้ในห้อง
เออขอไปดูได้ไหมคะ
ได้ เป็นห้องบ่มต้นไม้นะคะที่เราควบคุมแสงควบคุมอุณหภูมิ
ครับ และอันไหนมันคือต้นหน่อไม้ฝรั่งครับเนี่ย
อันไหนคือต้นหน่อไม้ฝรั่งที่เมื่อกี้เราเอาตาใส่เข้าไปแล้วมันโตขึ้นมาจะเป็นยังไงอะคะ
คือในนี้มีหลายต้นมาก
อันนี
ค่ะ
้
เนี่ยนะ
ค่ะใช่
เหมือนอะไรเหมือนกิ่งไม้ที่หักแล้ว
เพราะว่าใบมันยังไม่บานนะคะ
ใช่ค่ะ แต่อันนี้มันยังไม่มีรากเลยนะ
ยังไม่มีราก
นานไหมครับกว่าจะออกราก
8 เดือน
โอ้โห
8 เดือน
ถึงจะเอามาทำให้ออกรากอย่างนี้ได้
โห
โอ้โห และหลังจาก8 เดือนที่ออกรากแล้วไปทำอะไรต่อครับ
เราก็ต้องเอาต้นไม้ออกมาแล้วก็ไปล้างวุ้นออกจากรากเนี่ย
ล้างวุ้นเพื่อเอาลงดินนะคะ
เพื่อเอาลงดินเราไปดูที่โรงเรือนกันไหมคะว่าพอเราเอาต้นไม้ออกแล้วปลูกแล้วเป็นยังไงบ้าง
ไปค่ะ การปลูกหน่อไม้ฝรั่งเราต้องใช้เนื้อเยื่ออย่างเดียวค่ะเมล็ดอย่างเงี้ยได้ไหมอะคะ
ได้ทำได้2วิธีเลยแหละแต่ว่าเนื้อเยื่อเนี่ยมันจะมีความพิเศษกว่าในเรื่องของที่เราคัดเลือกพันธุ์ดีมาแล้วก็ให้หน่อเกรด A เยอะหน่อใหญ่อะค่ะ
ที่เห็นนี้ก็คือเพิ่งออกมาจากที่เพาะเนื้อเยื่อเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้ประมาณกี่วันแล้วครับอันนี้
อายุประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
ครับผมได้ใช่ไหมไมค์รู้สึกเหมือนพี่ไหมดูเหมือนไม่น่ารอดนะ
ดูแบบ เออ ดูเหมือนมันหลงเหลงหลงเหลงอะ
เดิมมันมาจากอยู่ในขวดอะค่ะ
อ๋
อ๋อมันก็เลยหงิก
อ๋อมันขวด
อ
ตามขวด
มันเตี้ย มันก็เลยหงิกไปตามขวดนะคะ
ครับ
แล้วพอโตขึ้นแล้วเวลาที่มันแตกหน่อออกมาที่เวลาเราเอามาทานได้มันแตกมาตรงไหนอะคะดูจากต้นมันดูไม่น่า
เรา
มันไม่น่าจะมีหน่อแบบที่เรากินใช่ไหม
ดูอันนี้จะเป็น ใช่
อืม
มันจะออกมาตรงไหนอะ
เนี่ย
ตรงนี้อะคะ
ตอนนี้ก็จะเป็นต้นกล้าอายุมากขึ้นแล้ว3 เดือนนะคะใช่ใช่มันก็จะแตกมาจากเง่าข้าง
อันนี้3 เดือน
แตกจากเง่าข้างล่าง
ล่าง ใช่ ค่ะ
อ๋อคือมันจะแทงขึ้นมา
ใช่
มันเป็นหน่อไม้ฝรั่งพันธุ์อะไรครับผม
จริงๆมันจะมีหลายพันธุ์ที่เขานิยมก็คือมันก็จะมีบอก Improve หรือ Mary Washington อะไร
อ๋อคือเป็น
โอ้โห
คือไม่รู้แล้วคือรูปร่างมันอะหัวตรงเขาเรียกว่าอะไรตรงก้านมันอะ
อ่า
เวลามัน
ใช่เวลามันแทงขึ้นมาแล้วมันคล้ายๆหน่อไม้ของ
แทงหน่อคล้ายๆ
หน่อ
บ้านเราไงแล้วมันก็เป็นชื่อมาจากฝรั่งใช่ไหมคะ
แล้วชื่อแบบ
มันมาจากต่างประเทศ
จริงๆแล้วนะครับหน่อไม้จากต้นไผ่กับหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยไม่ได้เป็นพืชสายพันธุ์เดียวกันนะครับหน่อไม้จากต้นไผ่นะครับจัดเป็นพืชไม้พุ่มครับผมที่อยู่ในวงเดียวกับหญ้าแต่ว่าหน่อไม้ฝรั่งนะครับจัดเป็นพืชที่อยู่ในวงจำพวกพืชมีดอกครับ
อาจารย์ครับแล้วแบบนี้กินได้ยังครับ
กินได้
พี่บุ๊กจะกล้าชิมจริงเหรอคะนี่มันดูเป็นแบบของทรัพยากรที่มันเพิ่งแตกหน่อออกมานะ
ตอนแรกอะพี่กล้าชิมพอมายพูดพี่เริ่มไม่กล้าแล้ว
ดูแบบเป็น baby อะ baby หน่อไม้อะ
พี่ รู้สึกผิดเลยคือเนี่ยมันเป็นสุดยอดไงหน่อไม้ฝรั่งเป็นต้นใหญ่ๆนี่ที่ไหนก็มีขาย แต่แบบนี้ในชีวิตมายจะเคยได้ชิมไหมเดี๋ยวพี่ชิมให้ดู
อ๋อ เชิญค่ะ อร่อยไหมได้รสชาติความหวานป่ะคะ
คือมันเล็กเกินกว่าที่ผมจะรับรู้รสชาติอะไรนะ
เล็กจนใช่ใช่
มันแค่กรอบๆไม่มีรสอะไรเลยมันเล็กมากอ่ะ
แล้วใครเขาจะชิมกันล่ะโอ้
ได้เห็นการปลูกหน่อไม้ฝรั่งชั้นดีที่มีคุณภาพแบบนี้นะครับยิ่งทำให้ผมเนี่ยอยากจะลองชิมหน่อไม้ฝรั่งสดๆจากต้นดูครับผมอาจารย์มนทานะครับเลยอาสาจะพาไปสวนของชาวบ้านแถวนี้กันครับพอไปถึงปุ๊บนะครับน้องยุ้ยครับหลานเจ้าของสวนเนี่ยก็ต้อนรับผมกับน้องมายด้วยเมนูจากหน่อไม้ฝรั่งกันเลยครับ
จะมาทำเมนูอะไรให้กิน
เนื้อผัดพริกหน่อไม้ฝรั่ง
เนื้อวัวผัดกับพริกแล้วก็ใส่หน่อไม้ฝรั่งโอ้โหตรง
ใช่
เป็นชื่อเมนูที่สร้างสรรค์
ตัวเลย
เพราะมันเป็นเมนูแ
เข้าใจได้ง่ายมาก
เข้าใจง่ายเขาเรียกว่า
บบพื้นบ้านเลย พริกขี้หนูกับกระเทียมเราต้องผัดให้มันเหลืองก่อนตามด้วยเนื้อ
ขี้หนูโบะ เนื้อวัว
เราจะเติมน้ำเปล่าเพื่อถ้ามันแห้งแล้วเดี๋ยวมันไหม้ไงขยี้ขยี้หน่อย
ขยี้โอ๊ย
อ๋อขยี้
โอ๊ยจะขัดชิวอะ
นั่นแหละแสดงว่ามันอร่อยใช่ไหมถ้าผัดพวกนี้ต้องจามถ้าไม่จามมันไม่ถึงเครื่องไงครับ
อ๋อ แป๊บ โอเคค่ะ ต่อไป
ตามด้วยอะไร
อันนี้น้ำตาล
น้ำตาล
ตาลเกือบ1 ช้อนโต๊ะนะ
น้ำมันหอยประมาณ1ช้อนนะเนอะน้ำปลาก็ประมาณครึ่งช้อน
ซีอิ๊วขาว
ครึ่งช้อนซอสปรุง
อันนี้
ซอสปรุงรส
รสอีกครึ่งช้อนแล้วก็ถึงพระเอกของเรา
ไม่ต้องใช้ไฟแรงๆเหรอฝรั่ง
ไม่ต้องเพราะว่ามันโดนเข้าไปมันก็สุกแล้ว
ไม่ต้องอย่างนี้ แล้วผัดเร็วๆมาผมผัดให้อย่างนี้ป่ะ
เฮ้ยดูเฮ้ยดูน่ากินน่ะ โอ้ยน่าทานมากคือตอนนี้บอกเลยว่ากลิ่นหอมแล้วก็
มันดูเขียวสดมากเลยอ่ะ
เขียวสดมากๆอ่ะ
เป็นผักที่ผัดแล้วแต่ว่าเหมือนยังไม่ผัดอ่ะมันเหมือนแบบยังสดๆเลยอ่ะ
เนาะ
กรอบมาก
อร่อยมากเพราะว่าหน่อไม้ฝรั่งมันกรอบมากด้วยอ่ะมันสดมากๆเหมือนเราเพิ่งเด็ดมาแล้วก็มาทำเลยนะ
กรอบจนนึกว่าทานผักสดที่ไม่ได้ผัดอ่ะแต่จริงแล้วมันผัดแล้วแล้วมันก็มีความหวานความหอมขึ้นมาไงต้องบอกว่าสุดยอดแห่งความกรอบ
ว่ากันว่าชาวกรีกและชาวโรมันนะครับเป็นผู้บุกเบิกในการกินหน่อไม้ฝรั่งเป็นครั้งแรกครับผมเมื่อปีพ.ศ. 343 เลยครับคุณผู้ชมส่วนประเทศไทยของเรานะครับเริ่มกินหน่อไม้ฝรั่งกันมาตั้งแต่สมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่2แล้วครับต่อมาภายหลังนะครับจึงมีการนำเมล็ดพันธุ์เนี่ยเข้ามาทดลองปลูกอย่างจริงจังที่สถานีกสิกรรมอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่และหลังจากนั้นเนี่ยทางจังหวัดนครปฐมเนี่ยได้ส่งเสริมให้มีการปลูกหน่อไม้ฝรั่งกันอย่างแพร่หลายครับเนื่องจากว่าผักชนิดนี้นะครับสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีและยังเป็นสินค้าส่งออกราคาดีที่สำคัญอีกชนิดหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียวครับ
ตรงนี้คือต้นที่เราจากที่เป็นต้นกล้าแล้วก็มาปลูกที่แปลงนี้
ใช่ค่ะอันนี้เนี่ยสามารถที่จะเก็บแล้วก็ไปปรุงอาหารได้เลยนะคะ
อันนี้ก็คือแปลง ครับ จริงหรือเปล่าแล้วเด็ดยังไงครับอาจารย์
อันนั้นถอนได้เลยเนี่ยค่ะเอานิ้วโป้งกดลงไปนะคะแล้วก็โยกออกมาหน่อยหนึ่งแล้วเราก็ดึงขึ้นมาค่ะ
ครับ โอ้ง่ายมาก อันนี้กินได้เลยเหรอครับ
กินได้เลย
นี่อร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวรู้
กินเป็นด้วย
นั่นไง ผมบอกแล้วหน่อไม้ฝรั่งที่นี่ดีจริงอ่ะเนี่ย
โอ
จริงๆอ่ะ
้ โอ้นะ
หน่อไม้ฝรั่งนะครับเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่มีประโยชน์มากเลยทีเดียวครับเหมาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักหรือว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานเพราะว่าผักชนิดนี้นะครับมีคาร์โบไฮเดรตแคลอรี่แล้วก็ไขมันต่ำมากแถมยังช่วยขับปัสสาวะและก็ลดกรดในลำไส้ได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับ
หน่อไม้ฝรั่งอันนี้เวลาเราเอาไปขายให้พ่อค้าคนกลางอะค่ะราคามันประมาณเท่าไหร่อะคะ
มันขึ้นอยู่กับเกรดอันนี้หมายถึงว่าไซส์ใหญ่คือถ้าหน่อใหญ่เนี่ยโคนมันได้ประมาณสักเซนนึงนะคะแล้วความยาว 25 เซนเดี๋ยวเราไปดูเนี่ยเขาจะมีกล่องสำหรับตัดโคนออกแล้วมันก็จะได้แบบว่ามัน
ตัด
ประมาณ 25 เซนวัดจากยอดลงมาแล้ว
แล้วปลายยอดนี่ต้องตูมด้วยนะคะก็คือจะขายได้โลนึง80
ครับ 80 นี่คือราคาหน้าสวนนะกว่าจะไปถึง
หน้าสวนกว่าจะไปถึงเรานะเนอะ
เราก็มีนะคูณ 2เข้าไปแหละกว่าจะไปถึงผู้บริโภค
ค่ะ แต่ที่มัน ได้เกรดแล้วหน่อตูมเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะส่งขายต่างประเทศ
อันนี้นี่คือต้นมันตอนแรกไม่เห็นไม่คิดว่าไม่ใช่หน่อไม้ฝรั่ง
ไอ้นั่นน่ะเหมือนผัก
เหมือน
เหมือนผักชีลาว
ชีลาวอ่ะนึกออกไหมผัก
เหมือน
ใช่ไหมคะ
ชีลาวมากเลย
แล้วก็มีแบบอันนี้พวกนี้คืออะไรคะเมล็ดของมันนะคะ
อันนี้คือจะเมล็ดอะค่ะซึ่งเราสามารถที่จะเก็บเมล็ดตรงนี้ไปขยายพันธุ์ต่อได้นะลองบีออกดูบีแตกแล้วจะเห็นเมล็ดข้างในดำ
เอ้ยมัน นี่มันมีเมล็ดจริงๆนี
ๆ มันมีเมล็ดดำ
่
แล้วก็เอาไอ้ดำๆเนี่ยไปปลูก
ๆไป ปลูกต่อได้
หนูแอบเห็นว่ามันมีเมล็ดที่เป็นสีแดงๆด้วยค่ะมันต่างกันไหมอะคะ
ต่างกันคืออันนั้นจะเมล็ดอายุเยอะกว่านะคะซึ่งถ้าพอเริ่มแดงอย่างเงี้ยเราก็จะเก็บไปทำพันธุ์ต่อได้แล้วค่ะ
อืม อ๋อ อ๋อคือเขียวๆนี้ยังทำไม่ได้อะคะ
นั้นยังแก่ไม่จัดใช่ใช่
อันนี้คือแก่จัดแล้วจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
จะเห็นว่าไข่ดาวเนี่ยจะขึ้นไปนอนตรงนี้เลยเพราะว่าอาจารย์บอกว่าหน่อไม้ฝรั่งชอบความชื้นใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
คือนี่เย็นสบายอ่ะ
ชื้นแต่ไม่แฉะ
แล้วอุณหภูมิอะคะอาจารย์
อุณหภูมิที่หน่อไม้ฝรั่งชอบนี่ก็น่าจะประมาณสัก 15-35
ค่ะ อ๋อ15 ถึง 35
องศาคือเย็นจัดก็ไม่ดีเพราะว่าเขาจะไม่ออกหน่อแต่ถ้าเกิดร้อนจัดไปอย่างช่วงเดือนมีนาเมษาอะไรอย่างเงี้ยเกิน35องศาเขาก็ไม่ออกหน่อ
อืม เขาก็ไม่ออกหน่อเหมือนกัน
ค่ะ
ขณะที่อาจารย์กำลังอธิบายเกี่ยวกับการปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะครับลูกสาวผมเนี่ยก็ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นเลยครับตั้งหน้าตั้งตากินต้นหน่อไม้ฝรั่งลูกเดียวเลยครับนี่กะจะเอาอิ่มเลยใช่ไหมไข่ดาว
นี่ครับฝีมือไข่ดาวครับไม่ได้กินแต่หน่อนะครับกินทั้งต้น
แต่ตอนเนี้ยไม่หยุดกินแล้วอะ
แล้วนี่ก็กัดไปอีกต้นแล้ว
เดี๋ยวเราจะพาน้องมายนะคะกับคุณบุ๊กเนี่ยเดี๋ยวไปเจอเจ้าของสวนกันดีกว่านะคะ
ค่ะ
จะให้พี่บัตรสอนผมกับน้องมายเก็บหน่อย อันไหนคือแบบเกรด A แบบดีที่สุดเลยครับ
ต้องหน่อใหญ่แล้วก็ตรงแล้วก็หน่อต้องตูม
อย่างนี้ได้
ได้
แล้วก็ต้องอ้วนๆอย่างนี้เลยเกรด
อ่า
A หมดเลย
อันนี้ใหญ่จริงๆเพราะว่าปกติเวลามาทานมันไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้แล้วค่ะ
ต้องเก็บช่วงเวลาไหนครับ
ช่วงเช้า
ทำไมไม่เก็บกลางวันไม่ได้
ไอ้เนี่ยมันจะแตกแขนงอ่ะเหมือนมันแก่มันยาวมันวันต่อวันจะยาว
ก็คือพออากาศ
คือถ้าเกิดเราไม่มาเก็บแค่ช่วงเช้ากับบ่ายนี่คือหน่อไม้ฝรั่งนี่โตขึ้นต่างกันแล้ว
หรือว่าระยะเวลาการปลูกอะค่ะกี่เดือนนะคะแล้วถึงจะเก็บหน่อของมันได้
4 เดือน
4 เดือน
4 เดือนนี่หมายถึงตั้งแต่เอาต้นกล้ามาลงไปแล้วก็4เดือนก็จะเริ่มให้ผลผลิตครั้งแรก
พอ4เดือนได้มีหน่อออกมาให้เราแล้วเนี่ยเราก็เก็บหน่อไปเรื่อยๆสัก2เดือนนะคะพอ
ก็คือเราเด็ดไปมันก็จะแตกขึ้นมาใหม่
อืม
ทุกวัน
เด็ดไปแตกขึ้นมาใหม่ทุกวันตลอด2 เดือนนี่เก็บผลผลิตได้ตลอดเลย
ทุกวัน พอหลังจาก2เดือนปุ๊บต้นจะโทรมแล้วหมายถึงต้นแม่ที่เลี้ยงเราก็ถอนทิ้ง
ต้นโทรม ครับ
หมดเลยก็จะเหลือแต่หน่อสั้นๆแล้วเราก็เลี้ยงหน่อข้างล่างนี้ให้มาเป็นต้นแม่ใหม่
อ๋อคือ
อ๋อ
หน่อที่เราถืออยู่นี่ถ้าเราไม่เด็ดมากินมัน
ใช่
มันก็
ก็จะโต
โต
ขึ้นม
ขึ้นมาเป็นต้นแบบนี้
มาเป็นใช่ค่ะ
า
เขาบอกว่าแบบนี้ดีที่สุดไหมเราลองชิมดีกว่า เหมือนกินพวกผลไม้แบบผลไม้เหมือนมะม่วงมันหรืออะไรเงี้ย
อาจจะมีกลิ่นนิดนึงแต่ว่ามันหวานอ่ะหวานลิ้นหอม
หวานๆแล้วก็หอม บางคนเขาก็ไปทำส้มตำทานได้นะคะแทนถั่วฝักยาวใช่ใช่
ก็ดิบๆเลย แล้วเดี๋ยวเราจะไปหากันมาดูกันว่าเราจะหาแบบใหญ่ๆอวบๆอย่างนี้ได้กี่อันนะครับ
โอเคค่ะ เฮ้ยแล้วทำไมอันนี้มันเหมือนมีอะไรครอบอยู่อะคะ
อ๋อสำหรับไม่ให้มันบานนะ
เดี๋ยวดูนะโหนี่ พี่บัตรบอกว่าหนึ่งเทคนิคที่เราจะทำให้หน่อไม้ฝรั่งของเราเนี่ยมีปลายที่แหลมค่ะเราจะใช้พลาสติกอะค่ะพันเป็นรูปกรวยแบบนี้ก็จะได้ปลายที่แหลมแล้วก็หัวที่ตูมแล้วก็ได้ราคาดีเป็นเกรด AA บวก
เอาละครับได้ทั้งหน่อไม้ฝรั่งชั้นเยี่ยมนะครับแล้วก็โคเนื้อชั้นดีแห่งอำเภอกำแพงแสนมาทั้งทีนะครับเมนูวันนี้ผมต้องขอจัดเต็มจะไม่ทำให้เสียชื่อ Foodwork อย่างแน่นอนครับ
วันนี้จะทำเมนูอะไรคะพี่บุ๊ค
จะทำในสไตล์แบบสเต็กเลยแต่ว่าอันนั้นมันสเต็กเมื่อกี้เราทานแค่เนื้อคุณภาพดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะเอาหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยมาทำให้สเต็กเนี่ยอร่อยยิ่งขึ้นสเต็กแน่นอนนอกจากเนื้ออร่อยๆแล้วต้องมีเครื่องเคียงใช่ไหม
ค่ะ ใช่
งั้นเราเริ่มทำจากเครื่องเคียงก่อนหน่อไม้เป็นนางเอกของเราในวันนี้นะ
โอเคครับ
แล้วก็ลงไปลวกแต่ว่าเทคนิคการลวกของพี่เนี่ยใส่น้ำตาล
เพื่ออะไรอะคะ
ให้ผักมันหวานมากขึ้น
อ๋อ
ใช่แล้วก็เวลาที่เราลวกด้วยไฟแรงๆอย่างเงี้ยครับผักก็จะเขียว หลายๆคนจะสงสัยว่าสุกหรือไม่สุก
เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันสุกอะคะ
ดูตรงก้นดูตรงก้นคุณเห็นไหมครับว่าตรงกลางยังขุ่นอยู่เลย
ถ้าเกิดว่ามันสุกคือมันจะ
ใสหมด
ใสหมดเลย
ใช่ นี่อย่างนี้จะเริ่มเห็นชัดแล้วนะ
อ๋อมาเริ่มค่อยๆใกล้เข้ามา
มันเปลี่ยนสีแล้วนะครับผมปกติชอบทานอาหารญี่ปุ่นไหม
ชอบค่ะ
โอ้โหซอสวันนี้นะถูกใจแน่นอนถ้าชอบทานอาหารญี่ปุ่น
แต่ไม่ทานวาซาบิ
ไม่ทำวาซาบิ จะทำวาซาบิให้ทานและรับรองว่าอร่อย
แต่ จริงเหรอคะโอเค
แน่นอน เคยเวลาไปทานพวกอาหารญี่ปุ่นเขาจะมีซอสที่เป็นซอสงาขาวเคยทานไหม
เคยทานค่ะ
งาขาวข้นๆวันนี้เราจะทำซอสงาขาวกันซอสงาขาวก็มีนี่เลยครับงาขาว
เคยสลัด คั่วก่อนกับไฟอะค่ะไฟอ่อนๆเหรอ
ใช่ใช่ ครับผม
เฮ้ยมันเริ่มสีเหลืองมันเริ่มเข้มขึ้นแล้วนะ
ใช่ครับ ต้องคนตลอดเวลาไงถ้าไม่คนปุ๊บมันจะไหม้เลยนะเราก็มาตำเลยเหมือนกับบี้บี้ก็ได้นะครับงา
แล้วก็ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่บุ๊ค
ผสมส่วนผสมลงไปเลยซีอิ๊วขาวประมาณ2ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำตาลทรายครับ 1-2 ช้อนโต๊ะน้ำส้มสายชูครับประมาณสัก1ช้อนชาแค่นี้เองคนๆให้เข้ากันดีกว่า
คนมา
ใช่ นี่เราได้ซอสเรียบร้อยแล้วก่อนจะราดซอสมันจะเพิ่มความหอมอร่อยนิดนึงครับโดยการใส่
ค่ะ ค่ะ โดยการ
น้ำมะนาวลงไปสักประมาณอีก1ช้อนชาคือซอสมันจะออกรสเปรี้ยวอ่อนๆแต่พอมีมะนาวเนี่ยมันได้ความหอม
ไม่มี
และพี่ก็จะใส่พริกแห้งทอดลงไปด้วยครับเผื่อว่าบางคนจะบอกว่าสไตล์ญี่ปุ่นอาจจะเลี่ยนมากไป
อืม อืมอันนี้เอามาแบบ
ขอความเป็นไทยหน่อยใครชอบเผ็ด ต่อไปจะเป็นไฮไลท์และเป็นเมนูหลักของเราวันนี้ครับ
ได้ค่ะพระเอกของเราใช่ไหม
ใช่เลยครับเมนูที่เราจะทำวันนี้นะครับเป็นสเต็กเนื้อเทนเดอร์ลอยแต่ว่าเป็นซอสหน่อไม้ฝรั่ง
ค่ะ อืม
เราใช้จากหอมใหญ่ก่อนนะครับใส่หอมใหญ่ลงไปผัดครับผมระหว่างนี้
ค่ะ มันหอมมากอ่ะ
พี่ก็จะหั่นหน่อไม้ฝรั่งลงไปครับหั่นเล็กๆเหมือนกันครับยิ่งเล็กยิ่งดีครับเพราะเดี๋ยวเวลาไปทำเป็นซอสจะได้ต้มแล้วเปื่อยเร็วๆ หอมแล้วเห็นไหมหอมใหญ่เริ่มใสแล้วก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วคือเริ่มสุกแล้วครับผมจะใส่น้ำซุปลงไปเลยครับแค่นี้ก็ต้มไปเลย
อ่า หอมแล้วหอมแล้ว ต้มเลยทิ้งไว้เลยเอาโอเคค่ะ
ต้มนานเลยคราวนี้ครับจนกว่าหน่อไม้ฝรั่งจะเปื่อยคือถ้าเราไม่ต้มหน่อไม้ฝรั่งให้เปื่อยนะครับแล้วเราเอามาปั่นเนี่ยหน่อไม้ฝรั่งตรงกลางที่ยังไม่สุกดีหรือยังไม่นิ่มดีเนี่ยจะให้กลิ่นเหม็นเขียวระหว่างที่รอเราจะมาทำเนื้อเทนเดอร์ลอยนะครับเป็นเนื้อส่วนที่นุ่มที่สุด
อืม ค่ะ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องหมักวิธีง่ายแค่เติมรสชาติให้เขาด้วยพริกไทยดำเกลือครับผมเล็กน้อยพี่กลับอีกข้างหนึ่งน้องมายลอง
โอเค
พี่จิ้มนิดนึง
เพื่ออะไรคะให้ความร้อนมันทั่วถึง
เพื่อให้เหมือนกับรสชาติที่เราหมักมันซึมเข้าไปในเนื้อ หน่อไม้ฝรั่งนิ่มแล้ววิธีดูง่ายๆว่าซอสใช้ได้หรือยังนะครับเอาหน่อไม้ฝรั่งมาบี้บี้ปุ๊บเละเลยเนี่ยถ้าบี้แล้วเละอย่างนี้คือใช้ได้แล้วใส่ลงไปปั่นเลยฮะ
ปิดฝา
ยังครับผมต้องเพิ่มสิ่งที่น้องไมค์บอกว่าน้องไมค์ไม่ชอบทานแต่พี่จะทำให้ไมค์ชอบทานในวันนี้แหละนั่นคือวาซาบิครับ เรามาทำเนื้อดีกว่าเพราะว่ากระทะของเราได้ที่ละใส่เนื้อลงไปนิดนึงแล้วก็เนื้อของเรามาแล้ว แล้วเราก็ยังเพิ่มเครื่องเคียงไปด้วยครับง่ายๆระหว่างที่ย่างเนื้อไปเราก็จะย่างมะเขือเทศไปด้วยกะประมาณสักด้านละประมาณ2นาทีไม่เกิน ครับประมาณ2นาทีแล้วละ โอ้โหดูลายดูลาย ได้กลิ่นวาซาบิด้วยอ่ะ
ขอดมหน่อย
กลิ่นวาซาบิ
ก็ใส่ไปเยอะขนาดนั้นน่ะ
อร่อยรับรองคนไม่กินวาซาบิจะต้องกินวาซาบิวันนี้
เหรอ
แล้วเราก็โรยด้วยพริกไทยดำนิดนึง เป็นไงเมนูของเราวันนี้
เย้น่าทานมากค่ะเฮ้ย อร่อยมากอ่ะพี่บุ๊ก
มันไม่ฉุนวาซาบิใช่ไหม
ไม่ฉุนเลยค่ะเหมือนวาซาบิมันเข้ากับกลิ่นเนื้อแล้วเหมือนเราก็ไม่รู้สึกถึงแบบความฉุนที่มันไม่ชอบเวลามันขึ้นจมูกอ่ะ
หน่อไม้ฝรั่งจะเปลี่ยนความรู้สึกนั้นได้เพราะว่าเนื้อของหน่อไม้ฝรั่งครับที่มันมีน้ำเยอะๆเนี่ยพอเราไปผัดแล้วก็เอามาปั่นเป็นซอสนะครับตัวน้ำของหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยมันไปลดความฉุนของวาซาบิได้มันเลยเหลือแต่กลิ่นหอมๆแต่ว่ามันไม่มีความเผ็ด
ใช่
แต่ที่มันสุดยอดจริงมันคือเนื้อนะเพราะว่า
แต่เนื้อมันอร่อยจริงเนาะ
เมื่อกี้ตอนที่ทำนี่คือไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่าเนื้อที่นี่สุดยอดจริงๆมันนุ่มจริงๆคุณผู้ชม
จานนี้มายอมให้พี่บุ๊กแบบว่ายอดเยี่ยม
เรามาถึงเครื่องเคียงด้วยทานกับเนื้อด้วยนะขอให้ทานร่วมกันอย่างนี้
อร่อยอ่ะนี่มันกรอบมาก
พอเราเอาไปลวกปุ๊บมันเหมือนกับว่ามันซึมซับน้ำที่เราใส่น้ำตาลลงไปไว้หน่อย
ใช่ค่ะ
คือข้างในเนี่ยมันเป็นน้ำหวานๆแล้วซอสเนี่ยมันเป็นความเข้มข้นแบบมันๆ
ใช่อร่อยอ่ะ
เรากินซอสไปเข้มข้นมันๆแล้วมันมีน้ำหวานๆความกรอบจากหน่อไม้ฝรั่งอ่ะมันตัดกันอ่ะมันแบบ
มันตัดกันแล้วมันเข้ากันมาก
แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องมายมากนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณที่บุก
ไข่ดาว
ใครทำไม่ได้กินเลย
ไข่ดาวมานี่เร็ว
เอ้ย หมาไม่ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
อยากกินหน่อไม้ฝรั่งเหรอลูกหน่อไม้ฝรั่งสวัสดีก่อน วันนี้สนุกมากเลยครับสำหรับคนทำอาหารอย่างผมแล้วนะครับการที่ได้มาเจอกับวัตถุดิบดีๆแบบนี้นะมันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกแบบมีแรงที่อยากจะคิดสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆออกมาอีกครับต้องบอกเลยครับว่าไม่ผิดหวังจริงครับที่มาที่นี่แล้ววันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะขอลาไปด้วยท่าไข่ดาวกับหัวเอ้ยชอบเหรอเป็นหมาที่แปลกมากเลยครับปกติไม่เคยเห็นหมาตัวไหนชอบท่านี้มาก่อนแต่อยู่ได้เป็นวันเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยครับแบบเนี้ย